ถ้าหากคุณนะครับกำลังหา ไอ ดี ดองเพชรนะครับ แนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับ ซึ่งร้านนี้ครับก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ปรีเบฟโซ ดราก้อนบอล Legend ดราก้อนบอลโดคังนะครับ Black Clover Solo Leveling เจ็ดบาปก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ราคาก็มีหลายราคานะ ทั้งมีอาทั้ง สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเลือกกันได้ครับ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ซึ่งลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K กับวันนี้ครับ เทเชอร์ แมป ของกลางเดือนนะครับ เอช ชาร์ ครับได้มานะครับ ซึ่งเดือนนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะง่ายนะ ง่ายกว่าเดือนก่อนอีก อีกใช่อีก เพราะเนื่องจากนะครับเดือนก่อนเนี่ยมันเจออะไรก็ไม่รู้ค่อนข้างจะลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ แต่เดือนนี้มัน skill มันสั้นๆ แล้วก็สำคัญคือพยายามหาเพื่อนเป็นเจ้าบาร์กี้ใหม่กันเอาไว้นะครับ ถ้าหากคุณไม่มีเพื่อนเป็นบาร์กี้ใหม่เนี่ยค่อนข้างจะยากมากขึ้นนะ จากด่านง่ายจะกลายเป็นด่านยากมากขึ้นนะครับ ก็เริ่มมาจากบอสลับของ S-Shark นะครับ ซึ่งทีมนะครับผมใช้ทีมทีมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นเจ้าอาซาโบนะครับม่วง limited นะครับ ซึ่งซาโบเนี่ยสามารถทำการล้างของใบกัปตันได้นะด่านนี้เจอใบกัปตันนะครับ แล้วก็มีเป็นนามิคู่คาริน่านะครับหกดาวของเทเชอร์แบบนี้กะแดง ซึ่งนี้กะแดงนั้น คุณสามารถหาตัวละครที่สามารถทำการล้างของเกราะสีฟ้าหก turn เอามาแทนได้ หรือตัวละครที่สามารถลดเกราะเอามาแทนนิกะได้นะครับ แล้วก็มีเป็น S Shark นะครับของตัวฟรีห้าดาวเป็นหน่วยขาว S นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็หาตัวละครที่มันสามารถ buff แรงๆนะ ก็เอามาแทนได้เหมือนกันนะ support นะครับ ซึ่งด่านเนี้ยจะเจอกับ buff ที่ว่าค่า chain น้อยกว่า สองจุดห้า เท่า damage จะถูกลดลงไป ผมก็เลยใส่ support นะครับเป็นเจ้าเมาโก้ทำการ buff เพิ่มค่า chain เสริมขึ้นมานะเมาโก้เหลือหกดาวนะครับใช้เพื่อนเป็นบาร์กี้ใหม่นะ มาลุยกันเลยครับ ก็เราต้องดอง turn กันสักหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ไอ้เจ้าหน่วยขาว S เนี่ย skill super เปลี่ยนตัวมันทำงานได้นะครับ เพราะมันจะเหลืออีกอยู่สาม turn เนี่ย เราก็ต้องดอง turn กันประมาณอ่าหนึ่ง turn turn สองก็ตีได้เลยนะครับกดเปลี่ยนตัวก่อนแล้วก็ตีได้เลยนะ แล้วก็กลุ่มที่สองนะครับ เจอกับ S Bear มันแม่งช้าเหลือเกินกว่าจะเปลี่ยนกลุ่ม S Bear นะครับ เจอบ้ากัปตันแต่ไร้ผลนะครับ เพราะกัปตันของไอ้เจ้าซาโบนะครับ แล้วก็เจอ buff ไม่ตายหก turn เกราะสีฟ้านะครับหก turn นะครับ ซึ่งคุณสามารถลดเกราะก็ได้ ล้างเกราะก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับกดเปลี่ยนตัวนะครับ ขอเจ้านามิคู่คาริน่านะครับ แล้วกดเปลี่ยนตัว S ด้วยอย่าลืมเปลี่ยนนะครับ แล้วกดไม่ตายของนามิคาริน่าครับ ทำการอาล้างของ buff ไม่ตายนะครับ และ buff โจมตีให้เรา และเป็นกฎของนิกะนะครับทำการล้าง buff ของเกราะสีฟ้าออกไปนะครับ และก็โจมตีได้เลยครับ ดู ง่ายๆ <laughs> แล้วก็บอสนะครับบอสก็จะเป็นเจ้าเอชชาร์กนะครับ จะแพ้ทางของสายหน้ากากนะเปลี่ยนแก้วเราเป็นมืดมนนะครับ เจอโซ่นะครับอ่าแปด turn อาร์บิรองเต็ม max ก็เหลืออยู่ที่ห้า turn นะครับ support มาโก้ทำงานครับ buff เพิ่มค่า chain นะครับ ก็กดลากลงของบาร์กี้ก่อนนะ ทางการเปลี่ยนแก้วของตัวเองเป็นแก้วของแดงนะครับ และกด skill ไม่ตายนะครับ ทางการเปลี่ยนแก้วแล้วก็ทำการอาล้างของโซ่ออกไปนะครับ และกด skill อากดเปลี่ยนตัวของ S หนวดขาวนะครับ และกดไม่ตายครับทำการ buff โจมตีขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาซาโบครับกดไม่ตายไปเลยครับ ถ้าหากคุณต้องการจะมีความแรงมากขึ้น ก็พยายามกดให้ติดไอ้เจ้าอาเอสเลนนะครับอ่าและกดลากลงของอาซาโบครับทำการ buff ของเอฟเฟกต์แก้วนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาเอสชาร์กนะครับพอกด skill ไปปุ๊บให้กด no นะครับ อย่ากด yes นะ กด no นะครับ จะเปลี่ยนแก้วแถวล่างนะครับ เป็นแก้วของซุปเปอร์ระเบิด ให้เปิดการตีด้วยหนวดขาว S และจะปิดเป็นนิกะหรือปิดเป็นบาร์กี้เพื่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นหนวดขาว S แล้วก็เจ้า S Shark ต่อนะครับทำการล้างของเกราะ barrier ก่อนนะ มันเป็นเกราะ barrier แก้วซุปเปอร์ระเบิดสองอันนะครับ ตรงนี้ครับลัสนะครับพยายามกดให้ติดนะครับเพราะจะมีการเพิ่มค่า chain ทำให้เราตีเข้าได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากกดติดก็ค่า chain มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับบอสของลับนะครับบอสลับสิไม่ใช่บอสของลับบอสลับ รองบอสตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นเจ้าล็อกสตาร์นะครับ ซึ่งทีมนี้เป็นทีมตัวละครฟรีทั้งหมดเลยนะ ก็สำคัญแค่ลูฟี่ห้าดาวบวกตัวฟรีจาก quest มือใหม่นะครับ นามิห้าดาวจาก quest มือใหม่เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นอาโซโลห้าดาวจาก quest มือใหม่นะครับ ก็ทีมตัวฟรีทั้งหมดเลยนะซันจิแฟรงกี้จะใส่มาเต็มๆไม่เฉยนะ มาลุยกันเลยครับ ก็นี่เป็นด่านรองบอสที่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะทีมนี้ก็ทีมฟรีด่านก็ง่ายเห็นไหมเดือนนี้โอ้โหแม่งโคตรง่ายเลยครับ <laughs> เราเล่นยากๆมากันหลายเดือนไงพอมาเดือนนี้ปุ๊บโอ้มันง่ายมันดูสบายชิวๆขึ้นเยอะเลยเนาะ เหมือนเป็นอาช่วงพักผ่อนซะมากกว่าครับ
おでんが。
เราก็ต้องมีช่วงจังหวะที่มันง่ายมั่งแหละแต่ผมคิดว่าสิ้นเดือนนี่แหละ ลำบากแน่ๆเพราะต้องเก็บกะโหลกตัวละครของโคออฟไงเวกาพังเนี่ยไอ้นี่แหละคือปัญหาตอนนี้อย่าเพิ่งคิดเรามาลงเรียกก่อน <laughs> อ่ากด skill ไม่ตายของลูฟี่ไม่ตายนามิไม่ตายโซโลไปเลยนะครับ อ่านามิล้างช็อตนะครับโซโลล้างของเกราะสีฟ้านะครับห้า turn นะครับ แล้วก็โจมตีครับตู้มไปเลยครับ คลิกตู้มประมาณนี้ครับบอสรับนะไอ้บอสรอง
と舐めて。
อ่าล็อกสตาร์นะครับ บอสรองของยาซบนะครับสำคัญแค่ตัวเดียวครับก็คือจะเป็นอาคาอินุนะครับห้าดาวบวกตัวฟรีของเดือนก่อนนอกนั้นคือคุณจะใส่ตัวละครอะไรมาก็ใส่มาเหอะที่มันสามารถเพิ่มแต้มที่มันสามารถ buff ได้อะไรอย่างเงี้ยใส่อะไรมาก็ได้เพราะสำคัญแค่อาคาตัวเดียวนะครับ มาลุยกันเลยครับก็ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกดอาคาสองทีก็คือจบได้เลยนะ นอกนั้นคือคุณจะหาตัวละครที่มันสามารถ buff buff อะไรใส่มาก็ใส่มาครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันตายตัวนะสำคัญแค่เป็น อาคาฟรีห้าดาวบวกตัวเดียวนะครับ ก็ด่านนี้เจอเกราะขาครึ่งนะครับเจ็ด turn แต่อาคาเนี่ยมันสามารถล้างได้เจ็ด turn นะเพราะกดหนึ่งครั้งล้างห้าอีกครั้งล้างสองนะครับ แล้วก็มีการเอาติดมึนได้ด้วยซึ่งติดมึนนั้นอาคาก็ล้างได้เหมือนกันเพราะอาคามีการตัดเลือดของตัวเองนะครับเพราะงั้น อาคาแค่ตัวเดียวก็อยู่แล้วเออแล้วก็ด่านเนี้ย แนะนำไม่ใช่สิควรเลยควรจัดทีมที่เป็นสายกล้ามทั้งหมดนะครับ ถ้าหากเป็นสายอื่นๆที่ไม่ใช่กล้ามจะโดนเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วว่างเปล่าถ้าหากเป็นสายกล้ามจะโดนเปลี่ยนแก้วเป็นแก้ว ที เอ็น ดี อย่างที่เห็นนะครับเพราะงั้น ต้องจัดทีมเป็นสายกล้ามทุกตัวนะครับแต่สายกล้ามนั้นจะอะไรก็ได้ขอกล้ามก็พอนะครับ รองบอสของอ่าลัคกี้ลูนะครับก็สำคัญตัวเดียวเหมือนกันคือจะเป็นเจ้าคูม้าหกดาวบวกตัวฟรีที่แจกมารอบก่อนนะครับ นอกนั้นคือคุณจะใส่อะไรไปก็ใส่มาเหอะสำคัญสำคัญแค่คูมะตัวเดียวนะครับ มาลุยกันเลยครับก็คูมะกับตันเนี่ยมันสามารถการดีกระเด็นได้นะ เพราะบอสด่านนี้เราเจอกับการดีกระเด็นนะครับแบบสุ่มสองตัวนะแต่พอกับตันคูมะปุ๊บ ดีกระเด็นก็จะไม่โดนนะครับ แล้วก็บอสมีสองชีวิตชีวิตหนึ่งนะกดไม้ตายของคูมะหนึ่งตัวชีวิตสองกดไม้ตายของคูมะอีกตัวหนึ่งก็สามารถจัดการบอสลงไปได้นะครับเพราะชีวิตสองเนี่ยบอสมันจะทำการลดความแรงของการตีธรรมดาของเราเนี่ยลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะงั้นตีธรรมดาเนี่ยแทบไม่เข้านะเราต้องกดไม้ตายของคูมะแทนนะครับ ครับเกิดไม่มากครับทำการ ตัดเลือดเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำกัดด้วยเราสามารถกดตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะงั้นเราไม่ตีเรากดไม่ตายไปเลยครับ คุมะปูมครับ ประมาณนี้ครับ บอสรองของอาลักกี้ลูครับ รองบอสนะครับของเบคแมนนะครับ ด่านนี้ยากขึ้นมา มันเป็นด่านรองบอสที่ยากที่สุดแล้วในบรรดาสี่ตัวนะครับ ก็กัปตันผมนะครับก็จะเป็นเจ้าพี่ม้าครับหรือคุกิวครับ แล้วก็มีเป็น อาร์ เอส Shark นะครับ ใส่มาทำไมวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือมันบอกว่าใส่มาก็ดีก็เลยใส่มานะครับ <laughs> แล้วก็เป็นเจ้าอาคิสรุนะครับ ตัวฟรีของ เทเชอแมพ นะครับ support จำเป็นก็คือจะเป็นเจ้าครีมสด ตัวนี้ตัวฟรีเหมือนกัน ตัวฟรีจากโครเซียมนะครับ คุณสามารถไปลงไปฟ้ากันมาได้ สามารถล้างของใบกัปตันได้สอง turn นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาโคบี้ของ เทเชอร์แมป นะครับหกดาวเป็นโรบินจังนะครับ ของ ห้า ดาวตัวฟรีจาก quest มือใหม่ครับใช้เพื่อนเป็นเจ้าพี่ไม้เหมือนกันก็ได้นะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็ด่านนี้อืมสิ่งที่ต้องระวังเหรอ สิ่งที่ต้องระวังมันคืออ้อ debuff ที่มันเยอะหลาย turn นะครับ ถ้าหากคุณมีเป็นชอปเปอร์อ่าวันคริสต์มาสหกดาวบวกเวลร้อยห้าสิบอะใส่มาได้เลย แต่ไม่คูณแต้มนะ แต่ใส่ได้เลย พอใส่ปุ๊บ มันสามารถล้าง buff ได้ทั้งหมดในด่านนี้เลยนะ ถ้าหากมีครับ ถ้าหากไม่มีก็ต้องเล่นประมาณนี้แหละ คือผมมีแหละ แต่ไม่อยากเล่น เดี๋ยว คนก็จะบอกว่ามันตัวเดียวเลย มันหาตัวละครแทนยากไง <laughs> ก็ใช้เป็นอ่าโคบี้ครับ ล้างของโซ่ ปิดไม่ตายก่อนนะครับ แล้วก็เป็นไอ้เจ้าอ่าโรบินจางโรบินจางล้างออกอีกห้าครับ แล้วก็เป็นคิสซารุนะครับทำการกดไม่ตาย แล้วก็ support ออกมาครับ support ก็ทำการล้างอีกสอง turn นะครับ ก็หมดนะครับ แล้วก็พี่ม้าก็กดไม่ตายไปเลยครับ เนี่ย และเอชชาร์ผมก็ไม่ได้กด ก็เอชชาร์คือตำแหน่งฟรีแหละ เพราะกดแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับรองบอสของเบคแมนครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอสใหญ่ครับของแชงนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยเราเจอ buff บาดเจ็บตอนกลุ่มสอง แต่เงื่อนไขของการล้าง buff บาดเจ็บของบาร์กี้ก็คือ เราต้องอามีกัปตันของเราเองที่เป็นสายหน้ากาก ผมเลยเลือกใช้เป็นเจ้าพี่เคนะครับ พี่เคหกดาวบวกที่เคยแจกฟรีกันนะมานะ พี่เคนะครับหกดาวบวก ลูกเรือก็จะมีเป็นลูฟี่นิกะนะครับ เอามาเพื่อบงเพื่อ buff แล้วใส่ support นะครับ เป็นโอทามะนะครับ จริงๆนะใส่นิกะใส่ support เป็นเจ้า อาร์ เอส หมันหมาป่าก็ได้ แต่พอดีผมจะเล่นใหญ่ก็เลยใส่เป็นเจ้า S หนวดขาวเป็นลูกเรือแทนนะครับ จริงๆ คือไอ้ตำแหน่งนิกะตำแหน่งหนวดขาวเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นนะ แต่อันนี้ใส่มาเพื่อมี damage มากขึ้น แล้วก็ทำให้ เอาเรา buff ได้แรงมากขึ้นอาคูณแต้มมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณไม่ใส่เป็นนิกะมา คุณก็ต้องหาเป็นลูฟี่ร่างอื่น หรือเป็นโรบินจัง หรือเป็นพวกอาบาล็อกเวิร์กอะมิสเตอร์มิสซิสอะไรเงี้ยใส่มาเพื่อทำให้ไอ้เจ้าอ่ามิสเตอร์ซิโร่พี่เคเนี่ยกด skill ของ super class ได้นะ คือนิกะทำให้พี่เคกดได้ ถ้าหากไม่มีก็ใส่ลูฟี่ร่างอื่นก็ได้ แล้วก็มีเป็นชอปเปอร์นะครับ ตัวฟรีจากร้านคิสนะแคลสนะครับห้าดาวธรรมดาไอ้ห้าดาวของร้านค้าตัวฟรี แล้วก็เป็นนามิคู่คาริน่าครับหกดาวของเทเชอร์แมปนะครับใช้เพื่อนเป็นไอ้เจ้าอาบากี้ใหม่นะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็สงสัยว่าทำไมพี่ถึงไม่ใช้บากี้ล้างโซ่ล่ะ บากี้ล้างโซ่ไม่ได้ครับ เพราะบากี้โดนโซ่ <laughs> มันใส่โซ่แถวบนแถวซ้ายมือ ถ้าหากคุณมีบากี้เป็นของตัวเองนะ ตรงเนี้ยจะตัดปัญหาเลย เพราะถ้าหากคุณมีบากี้เป็นของตัวเอง คุณก็แค่ กดใช้งานบากี้ของคุณไปเลย ก็สามารถล้างโซ่ได้ แต่พอดีถ้าหากคุณที่ไม่มีบากี้เป็นของตัวเอง คุณก็ต้องหาตัวอื่นๆมาล้างโซ่แทนนะครับ เพราะบากี้เพื่อนเนี่ย มันโดนโซ่ มันกดอะไรไม่ได้เลยครับ ลุงมันคิดมาแล้ว <laughs> อยากล้างเหรอ เปิดให้ได้สิ กลุ่มสองนะครับ เจอเปลี่ยนแก้วเป็นแพ้ทางสี่นะครับ เจอช็อตนะครับหก turn ครับ เจอ buff บาดเจ็บ กดลากลงของพี่เคก่อนนะครับ ก็จะมีการอา buff ของ เอช พี Guard ออกมานะครับ ซึ่งพอ buff เอช พี Guard ปุ๊บ buff บาดเจ็บเนี่ย ก็จะไม่โดน damage แล้วนะ เอช พี Guard ของพี่เคโคตรแจ่มกันแล้วกดไม่ตายไปเลยครับ พี่เคเนี่ยเหมือนอวยนะ เอช พี Guard ก็ได้ แล้วก็มีการกดไม่ตายทำการล้างไอ้เจ้าช็อตก็ได้นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนตัวของหนวดขาวด้วยอย่าลืม แล้วก็โจมตีได้เลยครับ พี่เคหกดาวบวกถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ ล้างได้ buff ได้นะครับ แล้วก็บอสนะครับของแชงนะครับ นี่ครับ เจอทรงเจอโซ่นะครับ เออผมลืมไปครับว่านามิคาริน่าเนี่ย ใส่มาทำไมวะ เพราะ <laughs> บอสมันห้ามล้าง buff นะครับ ห้ามล้าง buff เกราะ barrier นะ เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องล้างครับ นามิคาริน่าก็ จริงๆก็ไม่ต้องใส่ buff ก็ได้นะ ใส่ตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะใส่มาก็ไม่ได้ใช้งาน อ๋อรู้แล้วลืม บะนามิคาริน่าเอามาลด cooldown ครับ อ่าลืมนี่แหละคือจุดประสงค์ลืมไป จัดเองลืมเอง เพราะจัดทีมอีกวัน ลงเล่นอีกวันก็เลยลืมนะครับ มือนี้เออเอามาทำไมวะ ลืมไป ลด cooldown จัดเองลืมเองของแท้ กดเปลี่ยนตัวนะครับ
下がってなエース。
แล้วกดไม้ตายไปครับ แล้วกดไม้ตายของนิกะไปครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ เอานิกะหรือบากี้ติดฉากนะครับ ประมาณนี้ครับบอสใหญ่นะครับของ เทเชอแมพ นะครับ อาร์ เอช ฉากนะครับยังไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ก็ดูเนาะ ทีมอื่นๆนะครับก็ลองดูในกลุ่มก็ได้นะครับมีหลายทีมเหมือนกันนะเดี๋ยวคนเขาลงกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมเลยครับนะสวัสดีครับ